คุณจะชนะศัตรูคู่แข่งได้ ในเรื่องของการเงินปากจะพารวยการเจรจาของคุณจะได้ผลกำไร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิก ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2569 ก่อนเข้าไปฟังขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ สร้างบารมีให้กับตนเอง เพราะช่วงท้ายจะบอก เคล็ดลับฮวงจุ้ยสากล ใครอยากดู ใครอยากรู้ตามไปดูทุกราศีได้ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ถ้ากดแชร์นี่คุณเปิดบารมีเลยนะ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ บรรยากาศตอนนี้ คุณมีโอกาสที่จะ ได้จังหวะในการบุกเบิกเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เริ่มมีกำลังวังชา เริ่มมีความสามารถ เริ่มมีกระจิตกระใจที่ขยัน และคุณจะชนะศัตรูคู่แข่งได้นะคะ ก็แสดงความฮึกเหิมตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ในดวงชะตาของในชาวราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของจังหวะการเงินมีการบุกเบิกใหม่ คุณจะมีการขยันขันแข็ง และก็คุณจะชนะศัตรูหมู่มาร ศัตรูภัยพานวินาศสันติ ทีนี้เคล็ดลับจะแจ้งก่อนนะ ในชาวราศีพิจิกที่ตอนนี้อาจารย์ได้ปรุงตามฤกษ์ยามคือแป้งปิยเมตตา อาจารย์ได้นำผงว่านยาสักใส่ลงไปด้วย อายุไม่ต่ำกว่า 150 ปีแน่นอน ไม่มีใครกล้าทำ เพราะว่าปกติสักยันต์ก็จะใส่นิดเดียว อันนี้อาจารย์จะใส่เป็นช้อนเลย เพื่อให้คุณนำแป้ง ปิยเมตตาเนี่ยไปใช้ เพราะตอนนี้ตรงกับดวงชะตาของคุณในการริเริ่มบุกเบิกใหม่ ใครเห็นหน้าเราจะได้จงสานังพุทโธภควาติ จะมีคำกลอนให้ด้วย <laughs> คำกลอนว่าคำสวดให้ด้วย เพราะฉะนั้นดวงชะตาในชาวราศีพิจิกอย่าลืมนะ ใครอยากได้พิมพ์ไปที่ LINE Official อาจารย์คะอยากได้แป้งปิยะเมตตามงคลใหญ่บอกเลยนะคะ มีไม่มาก หมดแล้วไม่กล้าทำใหม่พูดตรงนี้เลย เพราะว่าของโบราณเนี่ย แล้วเรานำมาปรุงแบบนี้มันก็ไม่ได้หาได้อีก เพราะฉะนั้นก็จะต้องเก็บไว้สักยันต์ให้ลูกศิษย์ด้วย ดวงในชาวราศีพิจิกไปต่อ คุณจะเป็นจังหวะในการริเริ่มบุกเบิกอะไรใหม่ๆที่จะลุกขึ้นมาแต่ อาจารย์จะบอกว่าถ้าคุณกำลังซึมเศร้าเหงาหงอยกับคู่แข่ง หรือกับศัตรูกับคู่แข่งทุกอย่างมันคือตัว โดยรวมเดียวกัน ห้าม คุณจะถูกกลืนกินไปเลยคำว่ากลืนกินคือจะทำให้คุณเฟลไม่อยากทำอะไรเหนื่อยง่วง จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึมเศร้าแพนิควิตกจริตก็มาเลยนะ แต่ถ้าคุณฮึดขึ้นมาแล้ว คุณจะเอาชนะได้แน่ เพราะถ้าคุณปล่อยอาการนี้ไม่ดีแน่ ดวงคุณดีนะ แต่ถ้าคุณปล่อยให้พลังของเจ้ากรรมนายเวรมันมาประมาณนี้มันมาไม่ดีเลยมายืนทับมาทำให้เราเขาเรียกสภาวะผีอำเนาะ ไม่ได้ ไป ถวายสังฆทานไปใส่บาตรนะคะก็ ให้เขา ได้ไปซะ <laughs> นะคะแล้วก็การเจรจาไม่ว่าจะเป็นเจรจาในการทำธุรกิจหรือการติดต่อสื่อสารใดๆก็แล้วแต่หรือ ได้ยินเรื่องไม่เข้าหูอาจารย์จะบอกว่าสัปดาห์นี้คุณจะมีโทสะค่อนข้างง่ายจะขึ้นง่ายจะแบบ โมโหเดี๋ยวถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเฉยเลยเพราะฟังคลิปอาจารย์แล้วมันเป็น มายากลลวงของ ดวงดาวของ ดวงชะตา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทะเลาะกับใครท่องไว้ก่อน นะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินปากจะพารวยการเจรจาของคุณจะได้ผลกำไรเพราะฉะนั้นคุยเก่งๆนะคะคุยเก่งๆกับลูกค้าเก่าๆกับคนละรุ่น <laughs> คนละรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเดินทางไปคุยหรือสร้างสัมพันธไมตรีแบบจริงใจนะ ถึงแม้เขาไม่มีเงินอาจารย์จะพูดเลย ราศีพิจิกคุณก็จะสามารถเอาชนะใจแล้วก็ชวนเขาซื้อสินค้าได้ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะดวงจะเกิดเป็นเมตตาหลวงอาจารย์ถึงได้บอกว่าอย่าลืม เอาแป้งปิยเมตตาไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นดวงของในชาวราศีพิจิกในเรื่องของ การเงินปากจะพารวยเจรจาจะสำเร็จมีกำไรมากขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนที่มีคู่คู่รักจะคอยสนับสนุนดีคอยให้คำปรึกษาดูแลคุณอะไรประมาณนี้บางทีคนที่ทุ่มเทเรื่องงานจนเกินไปถ้ามีใครสักคนที่ดูแลเรามันก็จะรู้สึกมีพลังรู้สึกแบบ เราสามารถไปต่อได้เพราะเราหันมาเราก็เจอคนที่ support เราทุกสถานการณ์ตรงนี้ถือว่าคุณโชคดีมากๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนโสด คนโสดมาถึง ฟังให้ดี คนโสดนะในชาวราศีพิจิก ถ้าคุณเจอคนศีลไม่เสมอคำว่าศีลไม่เสมอ ไม่ได้หมายถึงว่า จะต้องทำบุญเท่าฉันนะอะไรอย่างเงี้ยจะต้องอะไรทุกอย่างคือบูลลี่เขาไปเลยอะไรอย่างงี้ไม่ได้แต่คนศีลเสมอคือเธอวันนี้เราว่างไปทำบุญกัน ถึงเขาจะไม่เคยเข้าแต่เขาไป เขาจะไปด้วยความรักหรือเกรงใจเราหรือศรัทธาเราอันนี้ดีหมดเลยคุณก็จะเจอทั้งกัลยาณมิตรที่ดีคู่ที่ไปต่อกันได้หรือคุยกันก่อนยังไม่ได้ลงร่องป่องชิ้นกันก็เป็นอะไรที่ดีเพราะฉะนั้นศีลเสมอกันแล้วจะดีแต่ถ้าเจอศีลไม่เสมอกัน คุยแป๊บเดียวจะเกิด พังพินาศทะเลาะกันได้เลยนะคะแล้วก็จะหลุดกันไปเลยโดยเฉพาะกระซิบบอกเลยสายมูที่บูชาในสายพระแม่กาลีเนี่ยพระแม่จะไม่ชอบอะไรที่คาราคาซังหรืออะไรที่ไม่ใช่ เข้าไปตรงไหนถ้ามันหรือใครเข้ามาคิดไม่ดีกับเราท่านก็จะปัดไปเจ็บปวดเหมือนกันแต่ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับมันจะเป็น เขาเรียกว่าไม่ต้องคาราคาซังเนาะ เอาละทีนี้มาถึงเคล็ดลับนะคะเอาเรื่องอะไรดีอันนี้เป็นวิชาฮวงจุ้ยสากลนะให้เครดิตครูบาอาจารย์เลยนะคะกดแชร์ไปก่อนลูกกดแชร์ไปจะได้ ครูบาอาจารย์ นำไปปรับใช้แล้วเราก็รวยก็เฮงเห็นไหมมันตรงจุดเนาะ เคยเห็นไหมที่บ้านคนจะทำเป็นเตียง2ชั้นจำกัดด้วยพื้นที่หรือมันน่ารักดีบางทีอาจารย์ก็มองแล้วก็น่ารักดี แต่ ไม่ควรนะคะเพราะว่าคนที่นอนด้านบนจะกดทับพลังของคนด้านล่างไม่ดี อย่างบางคนเคยมีอาจารย์จะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ ลูกศิษย์ไปเป็นนางแบบต่างประเทศ อาจารย์แม่หนูโดนกลั่นแกล้งเลยไปถึงก็แบบ ให้หนูนอนใต้บันไดกลัวหนูเกิดอะไรอย่างเงี้ย กลัวได้มงลงประมาณนี้นะคะเขาก็บอกเขาแย่มากเลยอาจารย์บอกก็เลยบอกว่าถ้าขอเปลี่ยนพื้นที่ไม่ได้ให้ออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดแล้วมาทำพิธีกรรมหนุนดวงเสริมดวงปรากฏนางไม่ต้องทำงานตรงนั้นเลยค่ะ อาจารย์นางได้คนเลี้ยงดูแลตลอดชีวิตเลยเป็นคู่ชีวิตเลยนะคะก็นี่แหละเป็นอะไรที่ถ้าเราทนอย่างไม่มีเหตุผล มันก็จะได้รับสิ่งอะไรที่มันกลืนกินเราเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่าแต่ถ้าตามบ้านทำแล้วลูกนอนข้างบนอีกคนนอนข้างล่างนะคะถ้ายังเล็กๆอยู่ก็ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าโตหน่อยก็คงไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะประมาณนี้นะคะเอาละในชาวราศีพิจิกค่ะสวัสดีค่ะ